กรุงเทพมหานครนะคะ ก็เตรียมเปิดฉากงานวิ่งมาราธอนกลางคืนมาตรฐานระดับโลก โดยจะมีนักวิ่งกว่า สามสิบ ประเทศนะคะ เข้าร่วมการแข่งขันก็คาดเงินจะสะพัดกว่า สามร้อย ล้านบาทด้วย สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์คึกคักมากๆค่ะ เพราะว่ามีการแถลงข่าวความพร้อม งานเทศกาลวิ่งมาราธอนกลางคืนสุดยิ่งใหญ่ Awaken Bangkok มิดไนท์มาราธอน สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ แปด ก็จะระเบิดความมันกันในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ มีผู้สมัครเข้าร่วมเต็มจำนวนทะลุ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน จากกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก ความโดดเด่นของปีนี้ก็คืองานได้รับรองมาตรฐานระดับโลก จาก World Athletics และ เอ ไอ เอ็ม เอส การันตีเส้นทางวิ่งที่แม่นยำและก็ปลอดภัย โดยจะพานักวิ่งสัมผัสเสน่ห์ของเกาะรัตนโกสินทร์ผ่านหัวใจของกรุงเทพยามค่ำคืน เริ่มต้นจุดสตาร์ทที่หอนาฬิกาหลวง ถนนสนามชัย วิ่งผ่านสถานที่สำคัญ อย่างพระบรมมหาราชวัง เจดีย์ภูเขาทอง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และไปเข้าเส้นชัยที่เสาชิงช้าค่ะ สำหรับการแข่งขันก็แบ่งออกเป็น สอง ระยะหลักก็คือฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร จะปล่อยตัวเวลาตีสาม และระยะ สิบ กิโลเมตร ปล่อยตัวเวลาตีสี่ ภายใต้คอนเซปต์ใหม่นะคะ บี เค เค New Face ค่ะ ที่เน้นดีไซน์ทันสมัยบ่งบอกตัวตนของคนยุคใหม่ พร้อมกับเหรียญรางวัลยักษ์ เหรียญยักษ์ในตำนานที่นักวิ่งรอคอยด้วย นอกจากความตื่นเต้นบนเส้นทางวิ่งแล้วนะคะ งานนี้ยังถือว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพราะว่าคาดว่าจะสร้างเม็ดเงินสะพัดจากการท่องเที่ยว และกิจกรรมที่เกี่ยวข้องไม่ต่ำกว่า สามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว พร้อมส่งเสริมภาพลักษณ์กรุงเทพมหานคร สู่การเป็นเมืองมหานคร แห่งการวิ่งของโลกอย่างเต็มรูปแบบด้วยค่ะ